ออโต้อะ
แมปอะไรวะไม่เคยเล่นอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
เกิดหน้าเสาเลยโอ้โหมันต้องโชว์ถอนเสาขั้น3แล้วอเล็กซ์โหด
อีกแล้วอ่ะ
พี
ไหน
เวทเว้ย เสาพันผ้า
ใช่เหรอ ถุยมันเสาตามแบบไหมเนาะ
<laughs> รู้แต่สมัยก่อนมันไม่ใช่อะ
อืมเชี่ยอะไรคือหน้าประตูมีเสาสองเสาติดกัน
ไปถอนเลย
กะฆ่าเลยกูจะถอนให้เกือบเต็มสองอันแล้ววิ่งแบบแต่เลย
กูเคยกะจะทำแบบนั้นไว้บุรินแล้วเพื่อนแม่งเข้ามาแย่ง
เพื่อน ไม่แย่งกูว่า กูเคยไปแย่งเขาอยู่เอ้ยผีเวทจริงว่ะเอาเรื่อง
ไงเก่ง
คิดถึง
แม่งจะมาหากูละเนี่ยเสาพังไอ้สัส
กูเลิกใช้แมวละกูโป แมวเป็นของเด็กเล่น เปิร์กเบบี เฮ้ยเจอใครวะ
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ยต้องเจอคนแหละ
เจอกูมั้ง
เอ้ามืออีกแล้วมันเป็นอะไรกับเกม
ใช่เจอกู
แรกคนชอบมึงเยอะเลย
อ้าวรอดเหรอฮัลโหลเมื่อกี้มึงยังฮะ
แล้ว โอ้กูไม่เล่นแล้ว
ฮัลโหล
เล็กหรือไม่มีอะไรเสาสามอันติดกัน
เกิด ดีเหมือนกัน
แถวเดียวกันประตูอยู่ใกล้กันนะโอ้โหเปิดโคตรยาก
โหเพื่อนกูมีอะไรจะบอกว่ะ
อะไร
รอบนี้ยาก
คิวเลอร์โง่ชัว
มันมาหากูแล้วมันยาก โอ้โหไอสัตว์
ถอนแม่งหมดอะสามเสากูว่างอารมณ์ดี อุ้ยเอ้าถอนเฟลแม่งบอกอู้อู้ อู้อู้
เขาไปแล้วอ่ะเขาไม่มาหากูแล้ว
ไปไหนอะ ไปหากูหรือเครื่องใหม่วะเฮ้ยเฮ้ยกูเห็น
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว บอกทีว่านั่นเพื่อนไม่ใช่อาวุธ โอเคไปก่อน สวัสดีเพื่อนฮัลโหลไร เฮ้ยมาหากูอ่ะ อ๋อเจอแล้วข้างหน้ากู ไปแล
มึงถอนเสาไปกี่ต้นแล้ว
้ว มันจะฆ่ากูแล้ว เรียบร้อยกูโดนผิดโอ้โหจีจีกดผิดอ่ะ
ไปกดอะไรอ่ะ
มาก็คือกูกดไอ้นี่นะกดไม้แล้วแบบมันไปใส่หน้ามัน คือวิ่งไปใส่หน้าหามันโอ้โหโคตรสวย น่าจะห่วงขนาดนี้ กูถอนไปสองอ่ะ
โอเคงั้นแปลว่าหายไป3แล้วแล้วก็กำลังจะหาย4เพราะกูกำลังถอนอยู่
อะไรวะ เดี๋ยว killer ตัวนี้มัน แค่กูวิ่งหนีออกมามันหากูไม่เจอละ เอาจริงดิ ง่ายนะ
กูบอกแล้วว่ามันยาก
เออ เสียงมันมา แต่ไม่เป็นไรกูอยู่เสร็จแล้ว easy อยู่แล้ว ไม่ใช่ได้อะ เอ้ยมันไปหาคนที่ปั่นเสร็จนะ
ไม่ใช่กูอ่ะกูเก่ง
กูก็เจอกล่องอยู่ โอ้เจอ toolbox สีเขียว
เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนโกง
เจอแล้วทูบ็อกสีเขียวเหรอ
เออ
เอาเรื่องว่ะ
ทองใหญ่อะถอนเสาแม่ง ทุบเสา
เอาให้หมดทั้งแมปเลยไหมเนี่ยก็จะหาย4แล้วไอ้ห่า มันมี7ใช่ไหมถ้าไม่รวมวี
เออ น่าจะ เจอแล้ว เฮ้ย killer เห็นกูแล้วกูถอนเสาอยู่โอ้เรียบร้อยแอนิเมชันถอนเสาโคตรห่วยแตกเลย มันแอนิเมชันนานเกินไปเวลากว่าจะลุกขึ้นมา ห่วยแตกมาก
นี่เสร็จ2อย่างพร้อมกันในหาปั่นไฟเสร็จถอนเสาเสร็จอะไรมันเดอะโปร killer มาหานี่ไม่โพเลย
มาหากูนี่แหละ
สู้ๆเว้ย มึงจะเป็นตัวเบสที่ดี
กูจะล้มมันอะ
ห้ามล้มห้ามล้ม ล้มช่วยไม่ได้นะมึงก็รู้ว่ากูเนี่ยเก่ง
มันเข้าหลังกูอะนี่ไงจะล้มละใกล้ละใกล้ละเอ้ยตายตายตายล้มละล้มละ ชัวร์แม่งเลยกดผิดเอ้ยมีไม้โอ้โหเกือบ <gasps> ไปแล้ว killer ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เจอแมปสีเขียวโอ้โห ของเขียวเยอะเนาะ
เอ้ยรอดแล้วรอดแล้วโอ้เกือบ เร็วครับ
ประเด็นคือผีอยู่แถวกู
ใช่
หัวใจดัง
กูเกือบตายถอนเสาเสร็จแม่งก็วิ่งเข้ามาตีกู <coughs> นี่ไปละ ไปถอนเสาต่อเหลือเสาเดียวฝั่งนั้น แต่กูไม่รู้วีอยู่ไหนนะเห็นวีอะ
อยู่บ้านลูกเต๋า
อ๋อโอเค
ก็เมื่อกี้กูลงไปเอากล่องในวี
กูดกูด
เฮ้ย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 แมวดิไอสัตว์หัวใจก็มาเอ้ย แมวนะ ออกไปแล้วเออดีเหมือนกัน ก็ง่ายดีครับ
แต่ประตูอยู่ฝั่งนี้หมดเลย เฮ้ยเมาอ่ะผมกูสับ120แล้ว ลาก่อนเพื่อนรัก โอเคในตอน ประตูอยู่ฝั่งนี้หมดเลย โอ้ย killer มองว่ะ โอ้ย killer อยู่บนเนินด้วย ถ้ากูเปิดเสร็จแล้วฝั่งนี้
โล 7อะ
กูเปิดฝั่งบ้านไม้เสร็จแล้ว
ฝั่งบ้านมา
มันก็วิ่งมาหากูด้วย วิ่งมาหากูแล้วถ้ากูเปิดเสร็จแล้ว It's okay
โอ้ยเจอแมปสีเขียวแล้วก็ toolbox สีเขียวเอา toolbox แล้วกัน
GG Easy Game Boy กูจะไปถอนเสาใส่หน้า killer ฮ่าฮ่าฮ่า because I am pro bitch กูกะ เฮ้ยเพื่อนเปิดเอ้า no one ว่ะเอาว่ะ
ชิบหาย
งอไม่เป็นไรกูจะถอนเสาให้เพื่อน มันจะวิ่งมาเสานี้ไว้เล็กมึงดู
<laughs> กูดูพวกมึงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งจัดกูถอน มึงดูมันจะเดินมาเสานี้ไว้ กูก็ โอเคทำเสร็จแล้ว <laughs> เอาหมดแบบ สี่ต้นหมดเลย โล จีจีมาหาเสาไม่เจอดิงงโยนทิ้งเอาหลุดเลย อ้าวจีจี เจอถอนเสาต่อหน้าต่อตาครับ เดี๋ยวฮิวให้เพื่อน อ้าวโนวันหมดแล้วเหรอ
เพื่อนออกแล้ว <laughs> ออกหมดเลยสัตว์เหลือกูคนเดียว
ออกหมดเลยแล้วกัน
ออกด้วยแล้วกันไป
โนวันกันขั้นกลาง โอ้ได้กองใหญ่มาเล่นเอ้า มันไม่มี perk แต่ทำไมมันตีนอนได้หรอ What อ๋อเพื่อนเจ็บอยู่เหรออะไร
ไม่เอ๊ะตอนนั้นมันเจ็บอยู่เหรอ
เอ้า เออเนี่ยไม่มี
ไม่รู้อะ
perk โลโดนหลอก <laughs> GG แล้ว easy as fuck <laughs> ได้กองใหญ่มาใช้อ๋อ
แล้วก็ได้แต้มประมาณ20,000อ๋อ easy
อิ่ม